สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้ก
เค
เคฟกินกันที่บ้าน
เพราะว่าเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปซื้อมาเราจะทำเองเพราะว่ามันมีโควิด สิบเก้า
โอเค
เพราะว่าโควิดตก
งั้นมาดูส่วนผสมกันดีกว่านะเด็กๆ อ่ะ อันแรก
ก็ติดหนังสือนี้
หน้า หน้าแปะ หน้าแผ่น หน้าของเครปเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง
หมูหยอง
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 ไส้กรอกไส้กรอกหมูอัด
ไส้กรอก หมูอัด
โอเค แล้วก็อุปกรณ์ทำ
อุปกรณ์ค่ะ
เค
อุปกรณ์ทำนะครับ
กาวนี้
อืม อ่า ส่วนผสมหลักของเรานะครับ ก็คือแป้งสำหรับทำแพนเค้กนะ แต่อันนี้เราจะเอามาปรับปรุง เอามาประยุกต์ใช้ละกัน เอามาประยุกต์ใช้ทำเครป แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทำเครปใส่หม้อนะครับ มีนมสองกระป๋อง
นมสองกระป๋อง
นมสองกล่องนะ ไข่สองฟอง มีมายองเนส ซอสมะเขือเทศของตกแต่ง ของตกแต่ง แล้วก็สีผสมอาหารทำสีต่างๆ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำ เตรียมแป้งกันดีกว่า เอออันดับแรกนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันดีกว่านี่ เขาบอกว่าใช้แป้งแพนเค้กนะครับ สี่ร้อยกรัมก็คือกล่องหนึ่งนะ นม สามร้อยหกสิบ แต่นมของเราอันนี้มัน สองร้อย ก็คือประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ไข่ไก่สองฟองนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเรามาแกะ ส่วนผสมกันเลย หลังจากที่เราคนเสร็จแล้วนะครับ เราจะพักแป้ง สิบห้า นาทีนะ เราก็จะเอาที่แรปอาหารมาแรป แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็น สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
A few moments later.
จากที่เราเอาแช่ตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าแป้งได้หรือยัง โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย
เล่านี้นะ
อ่า เอาที่หลบก่อนครับ อ่าหลบก่อนครับ
โรงเรียนปิดได้เรียนออนไลน์ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย แต่จะได้นอนตื่นสายค่ะ
ว้าว
ว้าว
ได้แล้วแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาตัก
ใช่
ใส่ อ่ะ
ใส่ขวด
ใส่ขวด
ใส่ดาว
อ่ะพี่ลิเอามา เราจะแบ่งใส่สามขวดนะ แล้วค่อยใส่สีผสมอาหาร แล้วค่อยเขย่าอีกทีหนึ่งนะ อ่ะลองดูก่อนนะ อ่ะคนดูก่อน
ว้า
ว้าว โอเค เดี๋ยวเราจะใส่สีผสมอาหารกันนะครับ มีสีเขียว สีเหลือง สีแดง โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ในแป้งที่เราเตรียมไว้กันดีกว่า
นี่ นี่ครับ ก็เป็นสีนี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรามาเขย่ากันนะครับ นี่ อุ้ย ดูดิ <laughs>
วิ่ง
อ่ะ มา เอาตีนมา ป้าช่วย
วิ่งเอาบ้างเลย
นี่เดี๋ยวป้าเขย่าให้
ว้า
ออกมาเป็นสีชมพูเลย
ใช่ครับ
ได้ไหม
เข้ม
อ่ะ เอาวางไว้ อ่ะ นี่มา สีเขียว
ขอป๊าป๊าไปสีอะไรอ่ะ
สีเหลือง
อืมเอาสีแดง
โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่า
ไม่
เย้ ไป เตาร้อนแล้วนะ เตาร้อนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำ เดี๋ยวลอง ขอลองก่อนนะ ขอลองก่อน ขอลองก่อน เด็กๆอย่าพึ่ง
ป๊าป๊าจะทำเป็นสีเรนโบว์ ก็เอาสีนี้
ขอลองก่อน ขอลองก่อน แล้วก็ทำไงนะ
หมุนหมุน
หมุนนี่เหรอ
เกลี่ยให้เกลี่ยให้แป้ง
ไป
บางๆไฟแรงไป
เหรอ ไฟแรงไปอ่ะ
เกลี่ยให้ทั่วๆเออนั่นแหละ
<laughs>
เฮ้ยมันมีสีฟ้าด้วย
ผสมกันเป็นสีฟ้าใช่ไหม
อืม อ่ะ สีแดงเพิ่มนิดนึง
ฟ้าก็เอาสีนี้ด้วย
พอแล้วครับ พอแล้ว
ก็เอาสีม่วง
มัน มัน
ด้วยแล้ว
มันไม่เป็นเครปอะดิ มันกลายเป็นแพนเค้กแทน
แพนเค้ก อ๋อ แต่ปอมไม่ให้ใส่ ชีส ชีสหรืออะไร
เขาเรียกเนย
เนย เราต้องใส่เนย
เห็นไหม มันจะได้หอม กลายเป็นแพนเค้กเรนโบว์แทนเลย ไม่ใช่ไม่ได้เป็นอันนี้แหละ
ไม่ไม่ใช่เคฟ
ไม่ใช่เครปแหละ
จริงก็หอมอยู่นะเนี่ยพอดูเลย ฮะ หอมจริง ที่เป็นเลือดตอนหอมนี้เนี่ยทำไมอ่ะ ฮะฮะ อะชิว ฮัชิว หอมหอมอะชิว แล้วก็ต้องกลับกลับหลัง
ต้องกลับไหม
กลับกลับกลับ
ว่าตรงนี้
ชว้า
ว้า ว แต่ไปเร็วๆเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
อืม ไม่ไม่หรอกไม่ไม่เดี๋ยวเรามาใส่เดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่า เอ่อเอาอะไรมั่ง เอาหมูหยองเอาปูอัดเหรอ
ใช่
อ่ะ
เอาจริงกินก่อน ป๊าป๊ากินก่อนนะ
อ่ะก็กินด้วยกันไง
ป๊าป๊ากินก่อน
อ่าโอเคอ่า
เอ็มซี
แล้วก็
หยองยัง ยัง ยัง ยัง
อืม ใส่หมูหยองเสร็จป๊าป๊าจะใส่
ซอสกับ
นี่
กับนี้
ป๊าใส่มายองเนสนิดนึง โอเคเพิ่มรสชาติความอร่อย
อะไร
แล้วก็นี่ซอสมะเขือเทศ
ของเรา
โปร
เอง
วงเล็บ
จ้า
หอมมาก
ที่ปล่อยพลัง
อืม
คือที่ปล่อยพลัง
อื
ในอุลตร้าแม็กซ์กะ
ม ได้ไหมนี่
ป๊าป๊าเร็วๆ
ได้แล้วแล้วทำไงพับ
ครับ ครับ
เป็นแพนเค้กเป็นแพนเค้กไปเลย
แพนเค้กเรนโบว์
โอเคมั่งนะ
อ่ะเอาถาดมาให้ป๊าป๊าเอาถาดมาให้ป๊าป๊า
ถาดนี่ถาดไข่ รูปเหมือนไข่เลยแต่มันจะแตก มันจะแตก
อืม อืมช่ว หนึ่งอันได้แล้
โอเคมั่งนะเอามาวางโอเคมั่งนะนั่ง
ว เออ อ่ะ บีบมาเลย พอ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 เอาตีเอาสีแดงสีเดียวใช่ไหม
เลือกสีนี้ก่อน
อ่าอ่ารีบใส่ พอครับพอแล้วเหลือให้คนอื่นด้วย <laughs> เดี๋ยวมันหมดก่อนใช่ไหม
เหมือนเหมือนอมองอัสเลยอะ
เหมือนนะใช่เหมือนอมองอัสตัวจริงมาก เอาเป็นเพิ่มไปหน่อยนึงไหม
ไม่เพิ่มแล้วไม่เพิ่มแล้ว
ไม่เพิ่มแล้ว
เอ็มมาฟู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 
เหมือนอันนี้เลยแตงโมอ่ะ
ครับเหมือนแตงโมเลยใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นแพนเค้กอันนี้เป็นแตงโม
อืม รอ
กินรอแล้วกัน
อย่าพึ่งดิ
หนูก็หิวข้าว
เอาตีเอาใส่อะไรมั่ง
ใส่
อ๋อมีเม็ดช็อกโกแลตนี่มีเม็ดช็อกโกแลตด้วย
ช็อกชิพ
ช็อกชิพเอาปะใครใส่มั่ง
เอา
โอเคเดี๋ยวใส่ทุกคนเลยนะเดี๋ยวอันนี้เราจะกินด้วยกันโอเคปะโอเคนะ
ก็แบ่งครึ่งตักตักตักกัน แบ่งครึ่งกัน
เนยทาก่อน
ลืมเนยไม่ได้ ถ้าลืมเนยนะ ไม่
มันไม่หอมมาสิ
เอาน้ำเนย
น้ำนม
อืมน้ำลายสอเลย
อ๋อ อ๋อจริง
อืม
ๆ
อ่าอย่ามือไปใกล้ใช่ไหมเด็กๆแอดแอดใช่ไหมถ้ามือไปใกล้มันร้อนใช่ไหมครับ
จะแดง
นี่เด็กๆสังเกตนะถ้ามันถ้ามันใกล้สุกแล้วอ่ะมันจะมีฟองบุ๊ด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 ขึ้นมานี่
นี่เหมือนอติน
อืม อ่า นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันบุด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 ขึ้นมาแล้วแสดงว่าอีกแป๊บหนึ่งมันจะได้ละ
แล้วกินอะไรวะ
รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอให้เสร็จกันทุกคนแล้วค่อยไปกินกันโอเคไหม อันนี้จะใส่อะไรบ้างใส่ปูอัดใส่แฮมใส่อะไรไหมออติน
ไม่ใส่อันนี้
ใส่ปูอัดเหรอครับ
ก็จะใส่อันนี้ ป้าสุกแล้ว
มาเอาจานมา
แต่ไปไม่เดี๋ยวเอาที่เดี๋ยวนี้เรา
เดี๋ยวไปแบ่งแบ่งย่ากินด้วยนะ
อยากไปแล้ว
จับครึ่งเป็นชิ้น
อู้เป็นชิ้นอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยทำท่าไง
อ่ะอร่อย
โอเคนี่ โอ้ เด็กๆกินกันเยอะแยะเลย <laughs> อร่อยเดี๋ยววันหลังมาทำตามกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงก็ไปหาซื้อแป้งมาทำกันได้นะ โอเค วันนี้ขอตัวลาแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย อ่า นี่นะครับ แป้งที่เหลือจากที่ทำเครปเมื่อกี้เราเอามาทำเป็นแพนเค้กจิ๋วนะ อ่ะ เห็นไหม อืม